อะไรย่า
มันย้ายมาตรงนี้แล้ว ต่อคลิปอีกนี้สองนาที ไม่ถึงสองหรอก
ขนาดเราเดินไปเดินมานะยุงยังกัดได้นะคิดดู เอฟ ซี นะฮะ
ขี่รถมาทางนี้ยังเจอ เอาไปจอด ขนาดจอดตรงนี้ก็ยัง
เดี๋ยวเดินไปทำคลิปกับย่าก่อนแป๊บหนึ่ง เนื่องจากว่าเมื่อวานนี้นะฮะ เรา นะช่วยกันเคลียร์พื้นที่นะฮะที่เป็นที่เก็บของข้างบ้านย่าจนถึงประมาณสัก นะสี่โมงครึ่งนะครับ แล้วเราก็นะไม่ได้อยู่จนแล้วเสร็จร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะเราไปไลฟ์สดขายของ นะครับก็เหลือแต่ทีมหนุ่มๆอยู่กันประมาณสี่ห้าคนใช่ไหมฮะ แล้วพอกว่าเราจะกลับมาก็มืดแล้ว
เมื่อแล้วเราก็เลยไม่ได้มาดู
นะฮะ อ่ากว่าจะกลับเข้าบ้านก็ประมาณสองทุ่มแล้ว ตื่นเช้ามาย่าก็เลย
ตะลึง
ตกใจสุดตะลึงคิดไม่ถึงว่าข้างบ้านจะโล่งถึงเพียงนี้
ตกใจ อ่าโล่งโจ้งเลย
โล่งเลยนะฮะ
โล่งโจ้งเลย
ย่า
นะ
เสือว่าเอาแปลงอ่าเอาเอาเมล็ดพันธุ์ดอกไม้มาหว่านมันก็จะกลายเป็นแปลงดอกไม้อยู่ข้างบ้าน
ว่าเป็นยังไงคะอาจารย์ เนาะ
เม็ดอะไรก็ได้ที่มันขึ้นง่ายๆนะคอสมอสที่ไอ้อะไรนะเสี้ยนฝรั่งคอสมอสแล้วก็บานชื่นที่ดาด้าเก็บไว้อะ
ย่าก็ว่าอยู่ เอามาหว่าน
เออเมื่อวาน
ให้เป็นเป็น ให้มันเป็น
เป็นทุ่งดอกไม้
สวน เป็นทุ่งดอกไม้เลย
อยู่ข้างบ้านย่าชี เออ
ก็จะนั่นแหละเอามาปลูกเนาะ
อืม มันขึ้นง่ายอยู่แล้วดินตรงนี้มันดีอยู่แล้ว
จ้ะ
เคลียร์เรียบร้อยนะคุณผู้ชมนะฮะ
เมื่อวานแล้วก็โล่งโจ้งเลยตื่นมาอ้าว
อืม งงเลย
งงเลย ว่าเมื่อคืนเราก็ขึ้นมาก็มืดแล้ว
ใช่ก็เลยไม่เห็น
ก็เลยไม่เห็นแล้วก็เลยมาดูตอนเช้า
ครับ
โอ้เรียกเสือมาดู
งงเลย
งงเลย โล่งโจ้ง ค่ะฝนก็ตกตอนช่วงตีห้าเนาะ
อืม
ตกแรงมากนะคะนึกว่าจะไม่หยุด
จริงเสือนึกว่ามันจะไม่หยุดนะเพราะมันตกหนักมาก
นึกว่าจะไม่หยุด
เห็นไหมดูแบบดูจากมวลน้ำที่ไหลเนี่ยคือแบบมันเริ่มประมาณสักตีสี่ครึ่งไม่เกินตีห้านี่เองนะฮะ
อืมน้ำมันก็ไหล
ตกแรงมากนะครับโอ้ยข้าวก็งามงามเนาะ
ข้าวปีนี้งามมาก
อืมปีที่สามใช่ไหม
ปีที่สาม
เออปีที่สามแล้วที่เราทำนานะฮะปีนี้นะครับ
ที่เราทำนา
ปีนี้งามกว่าทุกปี
ปีที่แล้วไม่สวยเหมือนนี้นะปีนี้สวยมาก
อืม คือมันสวยขึ้นเรื่อยๆเนาะ
สวยขึ้นเรื่อยๆเพราะว่า
นะทั้งกอใหญ่นะฮะทั้งสูง
หน้าแล้ง หน้าหน้าแล้งเราทำเป็นผักด้านหลัง แล้วก็เลยมันมีปุ๋ย
อ๋อ มันมีปุ๋ย มันปี
ใช่
มันมีปุ๋ยจากไอ้มูลวัวที่เราเอามาใส่แปลงผักด้วยส่วนหนึ่งเนาะ
จ้าเราก็เลยมันก็เลยสวยอ่ะเราเดินไป
อืม ก็เลยทำให้ข้าวงามนั่นเองนะฮะคุณผู้ชมนะครับ
ไปดูข้าง บ้านเนี่ยอีหลีนั้นแอน
เป็นจังไหนเป็นจังไหน
อู้นี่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 เห็ด
แอน
ไม่
โคน
นู่น
ก็เอาเชื้อเห็ดมาปลูกเพาะไว้ เอ
อ้าวเหรอ
อ
โอ้
เอ็นเอ็นเอามาเพาะไว้เหรอ
ใช่
อ๋อ
ก็อยู่ตรงต้นยางนาไง
แต่
มัน
อ๋อ
เห็ด
ไม่ใช่เห็ดละโงกนะแอน
นี่เหรอต้นยางนา
อันนี้มันไม่ใช่เห็ดยางอันนี้
มันเห็ดปวก
ก็เห็ดปลวกนั่นแหละมันอยู่ตรงนี้มันมีสี่เห็ดด้วยกัน
เป็นเห็ดปวก ไม่ไม่ไม่
เหรอ
ไม่ไม่ไม่เกสรโนนนมันก็ขึ้นนะคะโอ้โห
จ้า
เอฟซีซีซีมันขึ้นแล
โอ
คือ
้วมัน
้
คือในในน้ำเชื้อเห็ดเนี่ย
ขึ้นแล้วมันขึ้นแล้ว
มันมีอยู่เห็ดสี่อย่าง
เหรอ
ที่
โคนเห็ดโคน
อืม
เขาส่งมาให้เรา
เห็ดโคน
เพราะตรงเนี้ยมีต้นยางหนึ่งแต่มันตายไปแล้วแอดแอนก็
อืม
ไปเรานี่นะคะ
เลยไว้สองต้น
ว้าว
เออ เอาเก็บไป เก็บไป
ดอกใหญ่ด้วยเอาแอนมาเก็บเลย
ทำไมมันดอกใหญ่ขนาด
เก็บไป
แอนมาเก็บ
นี้
เก็บไป เก็บ
เลย
นี่คือกินได้ป่ะย่า
ไป
กินได
อืม
ใช่ใช่เห็ดโคนเห็ดโคน
้เห็ด โคน
เห็ดโคน อ่า
เร็ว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 เก็บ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 
แอนเห็นไหมนี่
เออยังไม่ได้เห็นยังไม่ได้เห็น
แอนไม่เห็นใช่ไหม
อ๋อแอนก็เพิ่งเห็นเหมือนกันบ่
เออ เอาเก็บไป เก็บไปไปกินที่นั่นแหละ
เก็บเก็บเก็บ
เอาเก็บมาเก็บมาป้าที่บ้าน
จ้า อืม
หลังบ้านแอนเดี๋ยวก็จะมีเห็ดละโงก
จ้า
ดอกใหญ่มาก
ใช่ เพราะเราเอาเชื้อมาเพาะไว้นู่น ยางนาต้นนั้นก็เอาเชื้อไปไว้แล้วหนึ่ง
เนอะ
ที่ตื่นตกบ้านที่ดินใหม่นะนะ
อ
เอาเก็บเลืยป้าไทยบ้าน
ม
จ้า เก็บเลยค่ะ
อ่านี่นะคุณผู้ชมข้าวตั้งท้องแล้วนะครับผมนี่นะฮะ
ตั้งท้องจะออกแล้วมันกลมแล้ว
นู่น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  นู่นดูป้าไทยบ้านตื่นเต้นเลย
นี่เนี่ยให้ดูความอวบนะฮะของต้นข้าวนะครับ
อุ้ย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 
มันดอกใหญ่อีหลีเนาะ
ย่าบอกว่าเนี่ยคือข้าวตั้งท้องแล้วนะครับผมนะ เดือนหน้าก็น่าจะได้เริ่มเห็นนะรวงข้าวค่อยๆโผล่ออกมาเนาะนะ
เอ้ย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 
แล้วก็เดือนพฤศจิกายนนะข้าวก็จะสุกนะเป็นทุ่งรวงทองเต็มพื้นที่เลยนะปีนี้ข้าวงา
หลายดอกนี้ยังมีอีกเยอะอย่าพูด
ไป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 
มมากๆนะ ตะไคร้เอามาแล้วนี่ไง
ไม่ไม่เพชรอยู่ตรงกอตะไคร้ด้วย
เห็ดอะไรจะไปอยู่ตรงกอตะไคร้ได้ไง
ไอ้
แอนหวาน
ยามาดูเห็ดดอกข้าวแบบกะละมังเลยโว้ยเร็ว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 
เออ
อุ้ยดอกใหญ่อีหลี
ว้า
ดอกใหญ่มาก
ไอ้นี่มันเห็ดอะไรเนี่ย
โอ้ยป้าไทยบ้าน
ฮะ ไม่รู้เห็ดอะไรอ่ะนั่นน่ะ เห็ดโคนแหละ
เพิ่งเคยเห็นป้าไทยบ้านกรีดครั้งแรกนะเนี่ย
เออ นู่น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 
ย่า
นู่นดอกใหญ่ดอกใหญ่นู่นเออ
เห็ดโคนนี่แหละแต่
อ่ะอันนี้อันนี้เอาไว้ซะเอาไว้ให้มันหวานมันเป็นเชื้อเอา
อันนี้เป็นเชื้อให้มันเป็นเชื้ออยู่ตรงนี้แหละไป
อ๋อให้เป็นเชื้อเออไอ้ที่แก่แล้วให้เป็นเชื้อเออ
โอ
เออ
ใช่ใช่
้เข้ากับเห็ดละโงกเลยเนี่ยน่ะ
เออ
ว้าว
อันนี้เห็ดละโงก
เฮ้ยเห็ดโคน
เห็ดโคน
เห็ดโคนยังไม่บาน
เห็ดโคนบอกเออเอา
นี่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 มันจะขึ้นตามปลูกนี่นี่
เอ
โอ้ออก
โอ้
อนั่นแหละ
แล้ว
ทำไมเยอะจังอ่ะ
อ้าวเยอะอีหลีเนาะ
นี่เอาไว้ก่อนดอกเล็ก
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
เออ
เอาเลยเหรอเอาเลย
เออ
เอาเลย
เหรอ
เท่านั้นแหละเขากินนะเท่านั้นแหละ
เอาเลย เอาเลยเอาเลย
อร่อยนั่นน่ะน่ะ
เออเดี๋ยว เดี๋ยวขึ้นรอบสองเดี๋ยวค่อยจะกิน
มันจะหวาน
ไอ้นี่เขาเรียกเห็ดโคนใหญ่นะเนี่ย
มันหวาน ไม่ถ้าถ้าแอนกินก็เอาเลยไม่ได้อันนี้หรอกแต่เราทำคลิป
เออ ไม่ไม่ไม่เอาไม่กิน เราจะกิน
ไอ้นี่คือเห็ดโคนใหญ่
กินกินรอบที่สอง
อันอันเห็ดดอกดอกใหญ่นี้เอาเอาเอาเป็นไปหวานไปหวานหวาน
เออ เอาไปกินที่ ที่นั่นแหละ
กินได้เอาไปปิ้งตำน้ำพริก
เออ เอา
อุ้ยมัน
เอา เอาเขาแย่งกันแล้วพี่น้องจะตำน้ำพริกเลยจุ๊บ
อ้าวสองแม่ครัวตอนนี้
เอาสองแม่ครัวแล้วปะทะกันแล้วพี่น้อง
ไม่ไม่ ไม่อันนี้มันมันมันแก่แล้วมันเป็นหนอนแล้วป้า
อ่ะ
เอ
จ๋า
เออ เอาทำเชื้อไว้เชื้อขึ้นให้เชื้อขึ้น
อ เอาไว้เป็นเชื้อเลย
ทำเชื้อคือเราก็จะทำเชื้อ
ไอเชื้อคืนไปเอาเอ
เมื่อวานเรา
คือ
อย่าบีบี้ไปเออบีบี้ไป
ไม่มาเจอเนาะ เมื่อวานเราได้
เออบีบี้ไปบีบี้บีบี้บีบี้
บี้บี้ให้มันออกให้มันออกแถวนี้แหละ
จ้านั่นแหละ
มันเป็นเชื้อ เออ
อืม
เออนั่นแหละ อืม
โอ้พี่
นะ
ว้าว
เออเอสเอ็นก็ไม่ได้
น้อง
ว้าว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 
ห้าดอก
แบบจะ
ว้าว
มาหว่านไว้กินคนเดียวหรอก
อยู่กันโคก
ย่าเราเอาไปตำน้ำพริกได้
อ่า
ก็ไว้ให้พวกเรากินนี่แหละ
เอาไปย่างบ่
ย่างแล้วก็ตำน้ำพริก
นี่นะเอฟ ซี ดอกใหญ่มากเลยคุณผู้ชมนะ โอ้โ
นี่
ใหญ่
ห
ดูนะดอกใหญ่มากเนี่ยนู่น
มากดู โอ้ดอกนี้นะป้าดอกนี้พี่น้องพี่น้องพี่น้อง
เออ ไปปิ้งไปย่างเลยนะแซ่บหลาย พี่น้องเด้อ
นี่ต้น
อันนี้ดอกสวย
พี่น้อง
ยางนาแอนนี่
ใช่ไหม
ใช่
ป้าดูใบเท่าหน้าป้าแถวบ้านเลย
อืม มัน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 เป็นแล้ว แบบเราก็ดีใจเนาะ
อะไรต้นอะไรนะ ยางนาเหรอ
เออต้นยางนา
แอนก็ซื้อมาปลูกไง
อ่ะป้าป้าที่บ้านเอาสามดอก
ซื้อมาปลูก
อ๋อ
นะจ๊ะ
อืม
ต้นเท่าไหร่
สองซื้อมาปลูก ต้นไม่กี่บาทเอง
อืม
แต่มันมีเชื้อเห็ด
มีเชื้อ
อะไม่
ไม่มันโตไวไง
มันมีเชื้อเห็ดมาด้วยบ่
สั่ง สั่งมา
เออ
มันมันมีเชื้อข้างล่างด้วย แล้วเราสั่งมาใส่อีกประมาณสามสี่กระปุก
เพิ่ม
อ๋
อืม
เพราะว่าในในกระปุกนั้นอ่ะ
อ
มันมีสี่เชื้อ
นี่นะคะ
อ๋
อืม
เออก็เลย
ก็ตรง
อ
แล้วเอาปุ๋ย
ตรงนี้มัน
ปุ๋ย เดี๋ยวเอาปุ๋ยคอกมาใส่อีก
อ๋อ มันก็จะออก
จ้ะ เอฟ ซี บอกว่าถอนออกไปเลย มันจะทำลายบ้านโอ้ยไอ้ข่อยกว่าจะปลูกได้
มันก็ไม่ได้อยู่ใกล้มาก
ไม่ได้อยู่ใกล้บ้าน
พี่ปุ๊บปุ๊บสวัสดีจ้าพี่บัวบานเฮ้ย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 
มันได้อยู่
ใจดีใจดีใจดีใจมากเลยเจอเห็ด
อืม
เป็นครั้งแรกที่เห็นป้าไทยบ้านกรีด
ไม่วันก่อนข่อยก็เจออยู่
อ่ะอันนี้มันกินไม่ได้บอกค่อยบ้านค่อยกินนะนี่
ที่ข่อยมาถามย่า ไม่ได้
เอฟ ซี บอกกินไม่ได้
เหรอบ้านค่อยกินอยู่นะ
อืม
อืมเขาบอกว่ามันขมมันขม
ปลีกล้วยตานีเขาไม่กิน
สวัสดีน้องสมรคุณโบบาน คุณทิพดารัตน์คุณพุทธสวัสดีจ้าคุณน้อยคุณพิพาเห็ดเข้าแล้ว
เหรอ บ้านค่อยกินอยู่
ดูก่อนดีๆระวังที
อืมเป็นเห็ดโคนไทยซีเราดูรู้เห็ดเห็ดเห็ด
สำหรับที่นี้ก็ประมาณนี้นะคะ
เห็ดโคนเห็ดโคนค่ะ
สวัสดีค่ะ
อ่านะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมบรรยากาศ
เนาะ
ดีใจนะที่เราเข้ามาไม่เสียหลาย
เช้านี้นะฮะ ได้มะละกอ
ได้เห็ดจะทำ
ได้เห็ดได้พา
เห็ดอีก
เอฟ ซี มาดูข้าวตั้งท้องด้วยเนาะนะ คลิปนี้นะฮะ